ก็เหมือนเขาก็แบบ ทำพิธีอะไรไม่รู้เนี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้อะ บอกว่าในช่วงที่เราหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยมันจะแบบเหมือนวิญญาณจะเข้ามาให้เห็นหรืออะไรเงี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับ MSC สลัดฟรีดอมนะครับ กับรายการฉลามซนต้อนรับวันฮาโลวีนนะครับผมหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ น้องจูนออกซี่นะครับสตรีมเมอร์ของเราได้เล่าเรื่อง เรียกได้ว่าความน่ากลัวของผีตายท้องกลมนะครับ
ด้วยความเชื่อของคนโบราณและคนอีสานอ่ะเขาบอกว่า
ที่ ตายโหงจากการโดนรถสิล้อชนนะครับ
งานศพอ่ะเด็กไม่ควรไป
ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของน้องจูนเมื่อ
ก็เลยแบบชนแล้วเขาก็แบบ
ตอนที่แล้วเนี่ยน่ากลัวมากๆนะครับ
ตาย ก็คือตายเขาเรียกว่าทั้งตายโหงด้วยแล้วก็ตายท้องกลม
เรียกได้ว่า หลอนกันไปเลยทีเดียวนะครับผมแล้วสัปดาห์นี้นะครับ เป็นการเล่าเรื่องของแคปอาร์มอากานิชิของเรานะครับ จะ ตื่นเต้นและน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันครับ เดี๋ยวเรื่องต่อไป กับตันอาร์มของผมนะฮะรออยู่แล้วนะครับ ผมกับ การเล่าเรื่องในวันฮาโลวีนแบบนี้นะครับ ก็ขอเชิญคุณอาร์มอากานิชิได้เลยครับ
อ่าสวัสดีครับทุกคน อันนี้เรื่องน่าจะแบบคล้ายๆกับน้องจูนนะน้องจูนบ้านติดวัดใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่คือบ้านพี่ ก็ติดวัดเหมือนกัน <coughs> แต่ตอนเนี้ย คืออย่างสมัยก่อนอ่ะคนโบราณเขาจะเชื่อถือกันเรื่องแบบ ทรงเจ้าเข้าผีถูกปะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
จริงค่ะจริง
แล้วคือจะแล้วคือที่บ้านอ่ะที่บ้านพ่อนะคือบ้าน มีย่า แล้วย่าเขาเป็นแบบ ร่างทรงอะไรนี่เนี่ย คือเด็กๆก็จำไม่ได้หรอกแต่เด็กๆเคยเห็นอยู่ว่าเวลาเขาเข้าทรงเนี่ยพวกพ่อพวกป้าอะไรก็จะมานั่งไหว้ย่า แล้วก็ย่าเขาก็แบบเหมือนจะทำนายนู่นนี่นั่นใช่ไหม <coughs> แล้วพอเขาตายเนี่ย ตายปุ๊บจริงๆแล้วถ้า ในพวกเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งขันนะใช่ปะ
เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่ง
เหมือนรับขันนะรับขันนะเหมือนว่าใครจะรับสืบทอดต่อว่าที่จะมีอ่า
สืบทอดต่อใช่
อ๋อ
ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ยที่บ้านพี่เหมือนแบบ ก็ไม่มีใครรับต่อ ก็เหมือนเขาก็แบบ ทำพิธีอะไรไม่รู้เนี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้อะ แล้วก็คือตอนนี้ที่บ้านเนี่ย มันจะมีสองชั้น พี่ก็แบบ นอนนอนอยู่ใช่ไหมกลางคืนอ่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณนี้ ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
เออนึกว่ามันตัดไป <coughs> แล้วก็เราก็จะหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยในช่วงนั้นน่ะ ซึ่งเขาจะบอกว่าในช่วงที่เราหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยมันจะแบบเหมือนวิญญาณจะเข้ามาให้เห็นหรืออะไรเงี้ยไม่รู้นะในตามความเชื่อที่แบบอ่านมาเงี้ย แล้วก็นอนอยู่นี่แหละแล้วประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะแล้วก็แบบเหมือนสลึมสลือเงี้ย ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ มีคนมาอยู่ปลายเท้า แล้วก็ เราก็ไม่กล้าลืมตาใช่ป่ะ คือกลัวด้วยแหละกลัวผีด้วยแหละเราไม่คิดแล้วละว่าเป็นคนอ่ะในเวลานั้นแล้วมันเป็นบ้านเราอ่ะ ในใจคิดว่าผี ผีก็50%แล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าผีอะไรอย่างเงี้ยกลัวผีอำ ก็แบบว่าสลืมสลือเราก็แบบไม่กล้าลืมตาแล้วพอแบบ มันก็งวงเงียงวงเงียใช่ไหม แล้วแบบเหมือนมันมีเงาอะไรนี่เนี่ย มายืนอยู่ตรงปลายตีนอ่ะเฮ้ยเขาเรียกปลายตีนหรือปลายเท้า
ปลายเท้า
เออเออ
<laughs>
ก็อยู่ปลายเท้านี่แหละมันก็แบบ ไอ้เราก็แบบ พยายามจะลืมตาเราก็ไม่กล้าใช่ไหม แล้วตรงปลายเท้ามันจะเป็นเงาสูงเลยสูงประมาณสักเมตรกว่าๆ <coughs> แล้วก็ มันก็แบบ เหมือนยืนโงนเงนนะ ภาษาบ้านนอกหน่อยนะ ยืนโงนเงนแล้วก็แบบ ไอ้เราก็ถามใครอ่ะ มันก็ส่ายหัวเหมือนแบบมันเหมือนส่ายหัวส่ายหัวเหมือนคนอะส่ายแบบ
นี่คือหลับตาแล้วก็พูดออกไปเหรอฮะว่า
เออไม่กล้าหลับไม่กล้าลืมตาไง
ใคร
ก็แบบใครอะ
อ๋อ
<coughs> แล้วแบบมันก็แบบ ส่ายหัวไปส่ายหัวมา พอ สักพักหนึ่งอะยืนอยู่สักพักหนึ่งแล้วมันไม่ยอมตอบไง ไอ้เราก็แม่งแบบ ผีแน่นอนอย่างเงี้ย พอเราก็รวบรวมใจอะท่องมนต์สวดพระอะไรแล้วก็แบบไม่ไปสักทีอะ เราก็กั้นใจอะแล้วก็บอกว่า ก็ถามอีกทีครับว่าเป็นผีใช่ไหมแล้วถ้าไม่งั้น ถ้าไม่งั้นกูถีบนะ คือ
<laughs> ไม่ธรรมดา
เออ ไม่คือไอ้ด้วยความกลัวถูกป่ะ เออพอผมหนึ่งสองสามปุ๊บผมตัดสินใจถีบแม่งเลย คือไม่รู้อะ ผีอะไรก็ไม่รู้ พอที่ไปโค้มดังเลย ตอนนี้ พ่อ พ่อวิ่งขึ้นมาดู ก็เลยตะโกนไปบอกคนข้างล่างอ่ะพวกป้าพวกอะไรบอก มาช่วยไอ้อามันหน่อยอามันถีบพัดลม อาม <laughs> สรุปคือผีพัดลม
ปิดพัดลม
<laughs>
ไอ้ใส่หัวนี่คือได้ยินเสียง
เอ้ยแต่
พัดลม
เออสรุปแล้วคือผีพัดลมอันเนี้ย
โอ้โห สรุปก็คือคุณกลัว
แต่ผีจริง
เปิดสายไว้
ไปเองว่างั้นเถอะ
เปิดสายไว้
เออเออก็แม่
แต่คุณแจ๋วอ่ะ
มันก็มายืนอยู่ใต้เตียงบ้านเราก็หลับสลืมสลือ มันก็ส่ายหัวไปส่ายหัวมาเงี้ย แล้วเราก็ถามมึงใครอ่ะ ไม่ตอบส่ายหัวไปส่ายหัวมาถีบแม่งเลยหมดเรื่อง
คือคุณแน่นอนอ่ะถ้าพูดถึงความใจสู้นะ คนอะไรจะกล้ากระโดดถีบผีโอ้โหเนี่ยครับต้องคนแบบกัปตันผมเท่านั้นนะฮะที่จะทำแบบนี้ได้มีแต่คนแบบว่าถ้าคนส่วนใหญ่นะกลัวผีใช่ไหมก็จะข่มตาหลับไม่ข่มตาหลับนอนไม่ได้แล้วก็จะลุกหนีห้องนั้นไปเลยแต่นี่ลูกพี่ผมบอกแล้วไม่ธรรมดาเราถีบผีโชว์นะฮะแต่ประเด็นเป็นผีพัดลมนะครับผม
เออ เออเป็นผีพัดลมผีพัดลมผีพัดลมเนี่ย
โอ้โหต้องบอกว่าการปูเรื่องของกัปตันผมนี่ถือว่าลีลาการเล่านี่ไม่ธรรมดาเราต้องไปฟังความคิดเห็นนะครับจาก เรา ผู้เล่นจากทาง MS Chonburi ว่าเรื่องนี้คุณคิดเห็นยังไงบ้างนะครับก็เชิญจากคุณดาลีได้ก่อนเลยครับ
ก็เอาไปนี่ครับ
แปดกะโหลกเลยเหรอ
เอาไปป๊อกแปดนะ
บล็อกแปดเด้งด้วย
<laughs>
โอ้โห
แต่เราก็ตั้งใจฟังนะ
ถือว่าต้องบอกว่าบิวอารมณ์มาได้ดีแล้วกันก่อนที่จะหักมุมในตอนท้าย
ดูบิวดีดีบิวดีบิวดี
กลัวจะขำแทบตายเนี่ย กลัวจะขำเอง
ผมถึงว่าก้มหน้าก้มตา
กลัวขำ
หลบกล้องอยู่
นี่จึงเชื่อนะเรื่องเนี้ยเชื่อเรื่องเข้าทรงนะเพราะว่าแบบมันไม่เคยมีเหตุ
ไม่บ้านนอกบ้านนอกมันเป็นอย่างนั้นบ้านย่าพี่เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ไอ้แต่จริงเรื่องเข้าทรงหรืออะไรเงี้ยจนว่า
ใช่ทุกวันเนี้ยบ้านพี่เลยไม่มีพัดลมไงกลัวเจอผีพัดลมต่อ
ต้องใช้เป็นแอร์หมดครับเดี๋ยวขออนุญาตถามอีกหนึ่งคนละกันนะครับเป็นคุณสครีมนะครับผมจากฮัสโตนฟังเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นหนังผีที่เป็นเรื่องผีที่
นี่ต้องเรือพยาน
ตลกดีครับ ก็ปูเรื่องมาดีครับปูเรื่องมาดี
เรื่องวดีน่าติดตาม
ครับผมเชื่อมาครึ่งหนึ่งแล้วครับเชื่อมาครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็เททิ้งหมดเลยครับ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องผีอีกหนึ่งสไตล์นะครับผมจากแคปอาร์มากานิชิของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ กับฉลามซนในวันฮาโลวีนนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันฮาโลวีนนะ ก็ใครที่อยากเจอผีก็ขอให้ได้เจอนะฮะใครที่ไม่อยากเจอก็อย่าไปเจอเขาเลยนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดของเรานะครับ ผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ใช้ความเห็นส่วนตัวแล้วกันเชื่อเรื่องไหนไม่เชื่อเรื่องไหนก็ แล้วแต่ใจคุณคิดนะครับ วันนี้พวกเรานะครับ MS ชลบุรีนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อีเวนต์หน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่ากันอีกเดี๋ยวเราติดตามชมกันใหม่ครับ วันนี้ทุกท่านก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ